รวมรถมือสอง jk นำเสนอรถเก๋งมือสองนะคะ เป็นอีโคคาร์รุ่นแรกๆเลยนะคะ ประหยัดมากค่ะ เครื่องยนต์ 1,200 ซีซีนะคะ กับรถ Nissan Almera ค่ะ ปี 09 นะคะ เครื่องดี เกียร์ดี ช่วงล่างดีค่ะ ภายนอกดูสวย ภายในก็ยังดูดีนะคะ ตามสภาพของการใช้งานค่ะ แต่ก็ต้องมีเสื่อมโทรมบ้าง เพราะเป็นรถมือสองไปตามราคาตามสภาพกันนะคะ แผงประตูไม่แตกไม่ร้าวค่ะ กระจกเป็นไฟฟ้านะคะ ขึ้นโรงใช้งานได้ครบ แอร์เย็น วิทยุมีฟังค่ะ เครื่องเสียงใช้งานได้ปกตินะคะ เล่มครบพร้อมโอนเลยค่ะ ราคาคันนี้ 85,000 บาทนะคะ รถอยู่ที่วังน้ำเย็นจังหวัดสระแก้วค่ะ สนใจโทรคุยสอบถามเพิ่มเติมกันได้นะคะ เพราะจะมีเบอร์โทรผู้ขายใส่ไว้ให้ใต้คลิปด้วย เพื่อจะได้สะดวกต่อการติดต่อ และเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง admin ขอแนะนำให้นัดหมายกับผู้ขายล่วงหน้า และเดินทางไปดูด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่าน เพราะทางเราเองก็เพียงนำเสนอให้ชมเท่านั้น ไม่ใช่ผู้ขายนะคะ สวัสดีค่ะ